ครับ
คุณป๋อวันนี้เห็นเอารถมาจอดตรงนี้เอารถมาขายหรือเปล่าคะ
ใช่ครับตอนผมซื้อมา 200,000 กว่ารถคันแรกชีวิตครับผม
ตอนนี้พี่อยากขายเท่าไหร่
ผมต้องการ 120,000ครับ ก่อนที่จะต่อราคาผมจะบอกตรงๆว่าผมตั้งใจจะมาลดกับพี่ที่นี่แหละฮะแต่ถ้าเกิดพี่ต่อผมเยอะผมบอกตรงนะว่าเราจบกันแค่นี้ดีกว่า
พี่ป๋อถ้าไม่ถึงพี่ป๋อไม่ว่ากันนะ
พี่ให้ผมเท่าไหร่ครับ
จริงๆรุ่นนี้นะคุณนายบอกเลยว่าราคาเนี่ย 60,000 70,000 อยู่ตรงนี้เลย
ซื้อมา 200,000 กว่ารถคันแรกชีวิตครับผม
สวัสดีค่ะพบกับคุณนายรัตน์อีกแล้วนะคะเป็นประจำทุกวันเสาร์นะคะวันนี้คุณนายก็อยู่ที่ carsx สาขาอ่อนนุชค่ะนะคะตอนนี้ carsx ของเรานะคะมีด้วยกัน9สาขาแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็น carsx สาขาอ่อนนุชนะคะ carsx สาขาพระประแดง Honda Certified carsx สาขามีนบุรี carsx สาขาร่มเกล้า carsx Premium นะคะบนถนนเพชรบุรีตัดใหม่และที่จังหวัดชลบุรีเรามีด้วยกัน2สาขานะคะคือ carsx อมตะนคร carsx สาขาพานทองนะคะและสาขาที่8 carsx จังหวัดระยองนะคะสาขาที่9 carsx สาขานครปฐมนะคะฝากด้วยเลยถ้าใครสะดวกนะคะแวะเข้าไปชมรถได้เลยนะคะหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกนะสามารถเข้ามาชมได้เลยที่ www.carx.info ได้เลยนะคะและท่านใดนะคะที่มีรถอยากจะขายนะคะสามารถส่งรูปรายละเอียดนะคะตามข้างล่างนี้ได้เลยค่ะคุณนายจะดันราคาให้สมกับคุณนายรัตน์ดันทุกเคสเลยค่ะวันนี้เรามารอลูกค้าที่นี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะมีลูกค้าเข้ามาซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือเทรดอินกันหรือเปล่าไปดูกันค่ะ วันนี้นะคะลูกค้านะคะเข้ามาขายรถกันแบบเคสชนเคสเลยนะคะเดี๋ยวเราไปรับลูกค้ากันค่ะว่าลูกค้าเข้ามาขายรถหรือเปล่าเพราะว่าจอดอยู่ตรงจุดรับซื้อรถของเรานะคะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเราเรียกพี่เลยเรียกพี่รัตน์ด้วยแสดงว่าติดตามช่องคุณนายอยู่หรือเปล่าคะ
ตามอยู่ครับ
อ๋อโอเคขออนุญาตนะคะพี่ขออนุญาตนะคะขอแตะเนื้อต้องตัวนิดนึงคุณอะไรคะพี่
ป๋อครับ
คุณป๋อณัฐวุฒิอย่างนี้เหรอคะ
ถูกครับ
อ๋อถูกคุณป๋อวันนี้เห็นเอารถมาจอดตรงนี้เอารถมาขายหรือเปล่าคะ
ครับ ใช่ครับ
คุณป๋อคันนี้เอามาขายมีเล่มหรือมีสำเนาให้คุณนายไหม
ฮะ อ๋อนี่ครับผม
ทะเบียนสวยด้วยนะคะ
3 ตัวครับ
สามตัวตรงอ๋อไม่ใช่
ใช่ เลขน้อยครับ
เป็นรถนิสสันนะคะนิสสันอเมร่าเนาะ
ครับ
คุณป๋อคะพอดีมันเป็นสำเนาเนาะ
ครับ
ในเล่มนี้เป็นชื่อของ
ชื่อเด็กครับ
ชื่อเด็ก
ชื่อเด็กครับ
พอดีสงสัยนิดนึงนะคะมาหน้าสำเนานะคะแต่ว่าเป็นนางสาว
ครับ
แล้วเอามาขายได้เหรอพี่
ขายได้ครับ
เหรอคะมีรถเด็กมาขายด้วยน่ากลัวมากเลยคนนี้
เรียกว่านาย
โอเคนั้นเดี๋ยวขออนุญาตดูรถนิดนึงนะคะคุณป๋อ
ได้เลยครับ ครับ
รถนี่ล้างบ้างเปล่าคะ
รถไทยแท้ครับ
โอ้
ทำงานอย่างเดียวครับผมใช้อย่างเดียวฮะ
ใช้อย่างเดียว หาเงินเลี้ยงเด็ก
ใช่
เอาแบบนั้นเลยเหรอคุณป๋อ
เลี้ยงตัวเองด้วยครับ
เอาเลี้ยงตัวเองด้วย
ใช่ครับ
นะ
ครับ
คุณป๋อคันนี้ซื้อแบบป้ายแดงหรือว่าซื้อต่อมาเอ่ย
ครับ ผมซื้อต่อมาครับ
อ๋อแต่ในเล่มมือที่3รถเนี่ยเป็นมือที่3นะแล้วคุณป๋อเป็นมือที่เท่าไหร่
มือที่สามนะครับ
หยอกหยอกหยอกไม่ทันไม่ทัน
ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่สาเหตุครับผมซื้อแล้วผมไม่ได้ใช้เลยนะฮะก็เลยว่าจะเอามาขายนี่แหละครับ
เดิมทีเด็กใช้ป่ะ
อ่า ถูกต้องครับ
วิธีดูง่ายๆก่อนนะคุณป๋อนี่แบบเจอตรงนี้ก่อนนะเรื่องสียังไม่พูดถึงคุณป๋อลองเอามือทาบดูคุณป๋อเห็นอะไรบ้าง
ครับ สีมันซีดครับใช่ไหมฮะ
นอกจากสีแล้วมีอะไรอีกไหม
บวมๆหรือเปล่าครับ
นะคะคือตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณนายยังไม่เปิดดูอะไรนะคุณนายดูก่อนนะคะถ้าดูตามแนวเนี่ยจะเห็นได้เลยว่านะคะประตูฝั่งนี้เนี่ยไม่ได้แนบติด180 องศากับประตูข้างหลังอาจจะเป็นเพราะประตูตกหรือว่ารถโดนเดี๋ยวมาดูกันเรื่อยๆนะคะ
ผมว่ารถผมเดิมอยู่นะพี่รัฐ
นานๆทีจะมีคนเรียกพี่รัฐนอกจากมีเด็กแล้วเนี่ยถ้าจะมีพี่ไปเลี้ยงด้วยได้ไหมเนี่ย
เฮ้อันนี้มันจะดีเลย
คุณนายกินน้อยนะพี่รัฐกินน้อย
ผมจะบอกว่าผมไปซื้อมาตอนนั้นเนี่ยเซลล์บอกผมว่าคุณป๋อคะรถเดิมๆเลย
ค่ะ แต่ประตูเดิมจริงประตูเดิมจริง
ครับผม
sealer เดิมคุณป๋อขออนุญาตดึ
เยอะเลยครับเชิญเลยครับพี่รัฐ
งได้เนาะโอเค
ดูไม่อันเลยครับผมมั่นใจว่ารถผมดีแน่นอน
sealer ยังสวยเนาะคุณป๋อเนาะ
ครับ
sealer ยังสวยสีก็จอดตากแดดนะคะอารมณ์อย่างนี้คือจอดตากแดดที่บ้านไม่มีหลังคาแต่เลี้ยงเด็กคุณป๋อสุดยอดเลยวันนี้คุณป๋อวิ่งเท่าไหร่แล้วเอ่ย
ครับ 260,000ครับ
260,000
ครับ
เด็กใช้หรือคุณป๋อใช้คะเนี่ย 260,000ตอนซื้อมาจากที่เก่าไม่เท่าไหร่ฮะเพราะว่าซื้อมือสองมา
เด็กใช้ครับ ครับ ไม่ 150,000ครับ
ไม่150,000ก็วิ่งประมาณ100,000
ครับผม
คันนี้วิ่ง100,000เนี่ย
ใช่ครับ
เป็นไปได้ไหมว่าเด็กพี่อะวิ่งไปหาใคร
อ๋อหาลูกค้า
เรื่องสร้างความร้าวฉานคืองานของคุณนาย
หาลูกค้าครับพี่รัฐ
โอเค แซวแซวหยอกหยอกหยอกอันนี้นะคะก็มีเบาะปีเนาะพี่ป๋อเนาะพวงมาลัยก็ตามสภาพเนาะก็มีแบบย้วยมีย้วยมีถลอกนะคะแต่ว่าประตูเนี่ยคุณนายว่าตกหน่อยนะคะ
ครับ ครับ ไม่น่าจะตกขนาดนั้นนะครับ
นิดนึงนิดนึงมันตามปีเนี่ยเห็นไหมคะมันจะมีจังหวะที่แบบมันเด้งเพราะว่าบางทีประตูมันเหมือนกับกรบ้านนะคะพี่ป๋อ
ครับ
มันเหมือนกรบ้านเวลาเราบางทีเราเปิดปิดเนี่ยมันมีโอกาส แบบ
อ๋อที่จะหล่น
ใช่
นิดนึง
เป็นเรื่องธรรมดานะไม่ได้น่ากลัวพี่ป๋อไม่ต้องกลัวราคาจะตกไม่ต้องกลัวอันนี้รถไม่ได้โดนยางปี21พี่ป๋อ
อ๋อครับ อืม ครับ
ปัจจุบันปี
ครับ
2025 ถ้าพี่ป๋อนะคะไม่ได้ขายคุณนายเนาะแล้วยังจะใช้คันนี้อยู่พี่ป๋อต้องเปลี่ยนยางแล้วค่ะ
ครับ
นะคะเพราะว่ายาง4 ปีแล้วแล้วพี่ป๋อวิ่งมาระยะหนึ่งแล้วค่ะยางต้องเปลี่ยนนะคะแนะนำพี่ป๋อยางต้องเปลี่ยนเนาะโอเคกันชนเนาะธรรมดานะไฟเหลืองสีก็ซีด
ครับผม เป็นสายจอดเลยพี่รัฐไม่ได้ใช้เลยคือเป็นรถที่เอาไว้แบบว่า
พี่ไม่ใช้อะไรพี่วิ่งแสนโลอยู่เนี่ย
3 ปี 4 ปีแรก
อ๋อหลังจากนั้นก็คือจอดทิ้ง
แต่ จอดอย่างเดียวครับเป็น
เพราะว่าเด็กเลิก
ครับไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เพราะว่าเด็กเลิกเพราะว่าเด็กเลิก
ยิ้มเต็บอากางยิ้มเต็บอากางยิ้มเต็บอากาง
เอ
คิดว่าเพราะว่าจอดทิ้งเพราะเด็กเลิกอ๋อไม่ใช่นะ
๊ เขาก็เปลี่ยนไปอีกคันหนึ่งนะฮะคันนี้ผมก็เอาไว้แบบขับรถแบบซื้อกับข้าวในหมู่บ้าน
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ครับแล้วก็ส่งน้องๆในออฟฟิศนิดนึงฮะ
เครื่องใช้ศูนย์บริการที่ไหนหรือว่าใช้ช่างข้างนอกแล้ว
เป็นช่างข้างนอกครับอู่นอกครับที่เป็นอู่ประจำครับผม
อ๋อ ตัวฝากระโปรงหน้านะคะก็เป็นฝากระโปรงเดิมนะคะแต่ว่าน็อตตัวนี้เห็นไหมมันหายไปเขาเรียกกันชนหน้านะคะน็อตหายไปตัวเครื่องเนื่องจากว่า
ครับ ครับผม น็อตหมุดเหรอฮะ
200,000 กิโล 200,000 กว่าแล้วเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทกันดู
260,000ครับ ได้เลยครับผม
นะคะเราดูรอบๆก่อน
ได้เลยครับเชิญเลยครับ
นะคะสีเนี่ยต้องทำรอบคันอยู่แล้วเนาะพี่ป๋อเนาะกระดูกงูสวยอยู่นะคะพี่ป๋อย้ำมาก
ครับ เดิมเลยครับ ช่างบอกว่าเดิมอันนี้รถเดิมมากพี่รัฐ
ประตูเหมือนสองข้างพี่ป๋อเห็นไหมเหมือนกรมันตกทั้งสองข้างนะคะเหมือนกรตกทั้งสองข้างประตูหลังยังดี
เออ ครับ
นะคะประตูหลังเนี่ยกรไม่ตก นะคะแต่ของพี่ป๋อเยอะเนาะ
เออ ครับอ๋อเยอะครับ
แล้วไหนบอกไม่ใช้
นิดนึงครับบางทีเราชีวิตเราต้องแบบอยู่ในเมืองใช่ไหมมันก็ต้องแบบต้องกินนอนในรถบ้างฮะ
อ๋อเหรอ อ๋อ จริงเหรอกินนอนในรถเลยเหรอพี่
ใช่ครับ จริงพี่รัฐ
ตายแล้วเดี๋ยวคุณนายกว่าจะสปารถคันนี้ใส่จะมีซอสแม็กกี้อยู่ในรถด้วยไหมเนี่ย
ครับ เอาออกมาแล้วเมื่อกี้
เอาจริงดิ
จริงฮะ
พี่นะคะตัวนี้เติม
ครับ
E20 ได้เนาะ
เติม E20 ได้ครับ
พี่ป๋อบางทีรถเราใช้บ่อยๆนานๆเนี่ยต้องล้างทำความสะอาด car detailing บ้างนะบางทีแบบพวกซอสอาหารนมเนยที่เราอยู่
อืมครับ
ในรถเนี่ย บางทีมันบูดลงพรม
อ่า
แล้วแอร์มันก็หมุนเวียนอยู่ในนั้นน่ะ
อ๋อ
บางครั้งสุขภาพอะพี่ป๋อ
ครับ
ไอเรื่องนี้สำคัญเนาะเพราะว่าปัจจุบันนี้ถ้าเพื่อนๆลองดูข่าวเนาะ
อืม ครับ
ปอดเนี่ยมีปัญหาหลายท่านมากเพราะบางท่านเนี่ยไม่รู้ตัวว่าการใช้ชีวิตอยู่ในรถอะบางทีด้วยห้องเนี่ยมันเล็กๆแล้วแอร์ก็พ่นใส่หน้าเราบางทีเนี่ยเขาก็สูดพวกเชื้อราตามพรมตามเบาะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ฝากพี่ป๋อเพราะ
อืม ครับ ครับ
แบบเกิดไม่ได้ซื้อขายกันอุ้ยตาย
ครับ ครับผม
มีหนังสือคิคุอาโนเนะด้วย
<chuckles> เก่าครับ
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมันหวั่นมันไหว
อาชีพพี่ทำอะไรอ่ะ
จัดอีเวนต์ครับ
เหรอ
จัดอีเวนต์แล้วก็นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของอีเวนต์ฮะ
จัดอีเวนต์ Oh my god จัดอีเวนต์แบบไหนวะพี่
คือผมจัดงานคอสเพย์พี่รัฐ
อ๋อเหรอ
แล้วก็จัดงานเกมมาก่อนครับก็เลยเชิญพวกคอสเพลเยอร์อาชีพที่ต่างประเทศนะนี่เกาหลีนะ
งั้นเถอะ อ๋อเหรอ
เป็นเกาหลีมาถึงไทยเลยฮะ
แล้วในหนังสือนี้เป็นเด็กของพี่ป่ะ
แหมถ้าใช่ก็คงดีครับพี่
อ๋อเหรออุ้ยน่ารักมาก
ไปก็ได้ไปก็ได้ไปก็ได้
ท้ายนะคะท้ายซ้ายขวานะคะ
เดิมครับผม
ก็เรียบร้อย
ทุกจุดมั่นใจฮะ
นี่ แต่จุดนี้พี่ป๋อขาฝากระโปรงท้ายพี่ป๋อเห็นไหม
ครับ ครับ
มันเงา
มันก็ดีไม่ใช่เหรอครับ
ดีมากค่ะพี่เพราะว่าฝากระโปรงมันเปลี่ยนใหม่มา
เฮ้ยพี่รัฐ
จริง
พี่โม้ผมแล้วบอกว่าครับ
ไม่โม้เลยพี่ป๋อคะ
บ้าพี่มันไม่มีรอยอะไรเลยนะ
ไม่มีรอยเลยค่ะพี่ป๋อแต่ว่าพี่ป๋อเห็นสีไหม
เอาสีก็เดิมไงพี่
คือ สีเดิมมาจากที่อื่นแต่ไม่ใช่สีเดิมจากโรงงานพี่ป๋อค่ะ
หมายความว่ารถผมมีเก็บงานมางี้เหรอ
ฝากระโปรงอันนี้คุณนายกำลังดูว่านะน่าจะมีเปลี่ยนมาเลยพี่ป๋อค่ะ
อ้าว ช่างที่นู่นกับเซลล์เขาบอกผมว่ารถเดิมทั้งคันเลยค่ะไม่มีแบบเปลี่ยนแน่นอน
จริงจะบอกพี่ป๋อก่อนว่าฝากระโปรงท้ายเนี่ยเราถือว่าไม่ได้โดนโครงสร้างหลักก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรมากแต่ว่าฝากระโปรงเนี่ยมีเปลี่ยนมาแน่นอน
อืม อ๋อ แต่ผมซีเรียสไงเพราะว่าเขาบอกว่าเดิมอย่างเงี้ยอย่างไรผมควรจะได้รู้ความจริงถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ พี่ป๋อซื้อมา7 ปีแล้ว
7 ปีครับ7 ปี
ทุกวันนี้ติดต่อที่เก่าที่ซื้อ
ไม่ได้เลยครับผม
จริงดิ
ไม่ติดต่อเลยครับ
ไม่แล้วติดต่อได้ไหมถ้าแบบจะซื้อจะเปลี่ยนจะขาย
คิดว่าได้นะครับ
อ๋อยังอยู่นะโอเคถ้ายังอยู่ก็ไม่น่ามีประเด็น
พี่รัฐครับ แล้วตรงไหนที่พี่ว่าเขาเปลี่ยนมาผมใช้ทุกวันผมรู้ไม่เห็นรู้เรื่องเลยพี่รัฐ
ครับผม ใช่อันแรกนี้ป๋อดูความเงาเนาะ
ครับผม
กับภายในตัวนี้พี่ป๋อเห็นชัดเจน
อ่าครับ
เนาะ
จับแล้วลื่นๆอย่างนี้เลยฮะ
อันนี้มันลื่น
หลักสากครับ
อันที่สองก็คือ sealer
อืม
เนี่ยพี่ป๋อเห็นไหมคะ
ครับ
การเดินเนี่ยไม่เหมือนกันเห็นไหมตรงนี้มาเส้นใหญ่แล้วนี่ก็มาเส้นผอมๆผอมๆผอมๆนะคะแล้วก็มาอ้วนๆอ้วนๆ
อ่า ครับ ครับ
แล้วพี่ป๋อดูนะจริงๆคุณนายเคยมีเทคนิคอันนึงก็คือว่าให้เอาเล็บจิกจิกได้เลยจิกตามจุดเลย
ผมจิกแล้วฮะ
เป็นไงหนึบๆไหม
หนึบครับ
หนึบๆเนี่ยจริงๆเป็นวิธีสังเกตอันนึงว่าเดิมแต่ปัจจุบันนี้ต้องบอกก่อนว่าช่างเนี่ยมีเทคนิค
อืม อ๋อ
นะทุกวันนี้เนี่ยช่างสามารถทำหนึบๆได้ละแต่ว่าทำยังไงเขาก็ใช้มือเนาะใช้มือลูดเนี่ยแต่ว่าเส้นเนี่ยมันก็ไม่สม่ำเสมอเนี่ยพี่ป๋อดูดิ
อืม ครับกัน
ไม่เท่ากันพี่ป๋อเริ่มสังเกตได้ยัง
เริ่มนะครับ
อันเนี้ยเราต้องใช้เขาเรียกว่าประสบการณ์แต่ค่อยๆดูไปเดี๋ยวเราก็รู้
อืม
นะคะซ้ายขวาเดิมนะซ้ายขวาเดิมนะคะจะบอกว่าของพี่ป๋อเยอะมากจนคุณนายไม่กล้าลื้อเลยอะ
อ่า ครับ อ๋อเชิญเลยครับพี่รัตรื้อได้เลยครับผม
พี่ลื้อเสร็จแล้วเจออะไรไหมเนี่ย
ไม่เจอ
ไม่เจอชุดคอสเพลย์นะ
ไม่เจอแน่นอนครับ
ไม่เจอไม่ใช่ถ้าเจอจะขอซื้อ
<laughs>
เล่นกับเขาบ้าง
Oh, you touch my tra-la-la.
ผมซื้อให้เลย
นั่น
นะ
ยางอะไหล่สวยท้ายสวยพี่ป๋อรถคันนี้ไม่มีอะไรนะมีแค่ฝากระโปรงท้ายที่เปลี่ยนมาพี่ป๋อดู
เออ ครับ ครับ ครับ
body เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอาจจะขออนุญาตสตาร์ทรถนิดนึงเพราะว่าไมล์ 260,000เนอะดูรถพี่ป๋อพี่ป๋อดูดิ
ได้เลยครับพี่ได้เลยครับ
เด็กพี่กล้าใช้นะถ้ากล้าคุณนายก็กล้า
กล้าครับกล้า
ขออนุญาตนะคะพี่ป๋อค่ะ
อะไรครับผม
ตอนนี้นะคะคุณนายสตาร์ทรถแบบไม่เปิดแอร์ก่อนนะคะพี่ป๋อตอนนี้เนี่ยพี่ป๋อจะเห็นได้เลยว่ารอบเครื่องเนี่ยอยู่ประมาณ
อืม ครับ
800-900 รอบแต่ว่าคุณนายรับรู้ได้ถึงการสถาน
อืม
ของรถนะคะเดี๋ยวคุณนายจะเปิดแอร์เนาะ
ครับ ครับ
พอเปิดแอร์เนี่ยนะคะกำลังของเครื่องจะฉุดเห็นไหมพี่ป๋อพอฉุดปุ๊บรอบจะสูงเป็นเรื่องธรรมดา
ปึ๊บ อืม ครับ
เมื่อกี้รอบเราเนี่ยอยู่ที่ 800-900 รอบพอเปิดมาปุ๊บเนี่ยมันสวิงพันกว่ารอบ
ครับ อืม
ซึ่งมันสวิงพันกว่ารอบเนี่ยมันควรจะกลับมาที่เดิมกำลังมันมีการใช้กระชากไฟ เนาะก็ทำให้อัตราการกินน้ำมันมันอาจจะสูงด้วยนะคะถ้าใช้ต่อไปเนาะ
ครับ
นะคะและคราวนี้นะคุณนายจะลองเข้าเกียร์นะคะพี่ป๋อพอไปเกียร์
ครับ
D พี่ป๋อดูนะเครื่องลงอีกแล้ว
สวิงครับ
ไปเกียร์ N
ครับ
ไปเกียร์ R เห็นไหมคะไอตัวเนี้ยมันมีหลายสาเหตุเนาะพี่ป๋อ
ครับ
อาจจะเป็นเรื่องของยางแท่นเครื่อง
อืม
ปีกผีเสื้อ
ครับ
กำลังแรงของรถอาจจะเกิดจากหัวเทียนดังนั้นต้องศึกษาดีๆพี่ป๋อว่ารถเนี่ยจุดไหนที่ทำให้
ครับ
รอบเนี่ยมีการฉุด
แสดงว่ารถที่ดีเนี่ยรถต้องไม่สวิง
ใช่ไม่ควรสวิงแบบที่พี่ป๋อเห็นเลยว่าจาก
ขึ้นลงอย่างนี้
1,100 นะมันไม่กลับมา 800 มันสวิงช่องห่างมากอันนี้อาจจะเป็นความรู้นะพี่ป๋อขออนุญาตแชร์กับ
อืม ครับ ครับ
FC คุณนายเนาะ
ครับผม
ดังนั้นรถที่แบบสวิงอย่างเนี้ยเยอะๆอย่างเงี้ย
อืม
นะต้องระวังเรื่องเครื่อง
ครับ
นะคะระวังเรื่องอัตราการทดของเกียร์
อืม
นะเครื่องกับเกียร์ต้องดูดีๆ
ครับ
นะคะอันนี้คุณนายไม่ได้วิ่งดูช่วงล่างนะแต่เราสามารถเช็คได้จากตรงนี้ได้เลยนะคะเนี่ยถ้าจับพวงมาลัยเนี่ยจะเห็นถึงการสั่นเลยการ
ครับ อืม
maintenance เนี่ยอาจจะต้องแบบดูแลนิดนึงตรงนี้แหละค่ะพี่ป๋อค่ะอย่างอื่นก็สวยนะคะพี่ป๋อเนาะ
ครับ ใช่ครับ
อย่างคันนี้นะจริงๆดีมากเลยได้แชร์ในช่องคุณนายเป็นความรู้พี่ป๋อต้องขอบคุณพี่ป๋อมากๆเลย
ครับ เป็นไงครับ
ไปพี่ป๋อขอบคุณแล้วจบคืนกุญแจอ่ะไม่ใช่
ครับผมเดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับพี่สวัสดีครับอ๋อยัง
พี่ป๋อมาจากไหนนะ
ตลาดไทยรังสิตครับ
ตลาดไทยรังสิตมาไกลมากแล้วระหว่างทางที่มาจากตลาดไทยเนี่ยพี่จะไม่หิ้วผลไม้มาให้คุณนายมั้งเหรออ้าวไม่ใช่
ครับ แพงครับ
แซวแซวหยอกหยอก
ถ้าเกิดพี่ให้ราคาส่งเดี๋ยวผมเอาผลไม้ตลาดไทยมาให้
แสดงว่าพี่ป๋อมีราคาในใจแล้วบ้างไหม
มีครับ
เท่าไหร่คะพี่
ตอนผมซื้อมา200,000 กว่าใช่ไหมครับ
สองเท่าไหร่พี่ตอนนั้นซื้อมา
275
จำได้เลยเหรอพี่ว่าซื้อ 275
จำได้ครับว่ากันแรกชีวิตครับผม
อ๋อคันนี้เป็นรถคันแรกในชีวิตแล้วก็ให้เด็กใช้
ใช่ครับ <laughs> ใช่
อ๋อเลยจำขึ้นใจซื้อมาเมื่อ7 ปีที่แล้ว
ใช่ครับ
275,000
ผมก็แค่แบบอยากจะเพิ่มที่จอดนะครับให้ว่างมันรู้สึกว่างๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้ใช้รถจอดรถมันก็ห่อเหี่ยวอย่างเงี้ยผมขายเอาเงินดีกว่า
งั้นพี่ป๋อขอนิดนึงเคยซื้อมาเมื่อ7
ครับ
ปีที่แล้ว 275,000 วันนี้ผ่านมา7
ครับ ใช่ครับ
ปีแห่งความหลังผ่านไปแล้ว
ครับ
เอานาวก่อนเลยตอนนี้พี่อยากขายเท่าไหร่
ผมต้องการ 120,000ครับ ก่อนที่จะต่อราคาผมจะบอกตรงๆว่าผมตั้งใจจะมาลดกับพี่ที่นี่แหละฮะแต่ถ้าเกิดพี่ต่อผมเยอะผมบอกตรงนะว่าเราจบกันแค่นี้ดีกว่า
พี่ป๋อคุณนายยังไม่ได้เริ่มต่อเลยแค่ถามความต้องการพี่ป๋อพี่ป๋อเล่นคุณนายเป็นชุดเลยเนี่ยแสดงว่าดูคลิปมาเยอะแล้วพี่เช็คราคาขายมาบ้างหรือยังเอาตรงๆเลยพี่ไม่เป็นไรได้ทำการบ้านมาบ้างหรือยัง
ครับ ต้องบอกตรงว่าผมไม่ได้เช็คราคา ซื้อขายนะฮะผมดูราคาที่มันสุทธิจากโชว์รูมจากเต็นท์ก็ตามแต่ที่เขาจะขายออกมาเพราะฉะนั้นผมก็เลยยึดจากอันนั้นเป็นหลักนะครับผมเห็นเขาขาย130,000
ค่ะ
140,000ได้ทำไมผมจะขาย120,000ไม่ได้
พี่ป๋อถ้าพี่ป๋ออยากได้120,000เนี่ยพี่ป๋อคิดว่าคุณนายทำการกุศลป่ะ
มีผลมากนิดนึง ผมรู้สึกว่า
พี่ปอคุณนายทำธุรกิจมันต้องมีกำไรบ้างพี่ปออย่ามองสายตาแข็งอย่างนั้น
กูแค้นกูแค้นกูแค้น
พี่ปอโกรธคุณนายแล้วนะคะพี่ปอต้องบอกก่อนว่าคุณนายซื้อ120,000แล้วนะคะ
ครับ
สิ่งที่คุณนายต้องทำเนาะเพราะว่ารถคุณนายทุกคันเนี่ยคุณนายรับประกัน เครื่องเกียร์กล่อง ECU 5 ปี 50,000 กิโลรถพี่ป๋อเนี่ยคุณนายต้องเอาไปเขาเรียกว่าปรับปรุงสภาพ
อืม อืม
นะคะทำให้ลูกค้าท่านใหม่ที่รับรถพี่ป๋อไปเนี่ย
ครับ
ได้รถที่แบบดีมีคุณภาพจริงๆอ่ะอันนี้บอกพี่ป๋อเลยว่าคุณนายขายทุกคันน่ะคุณนายก็อยากขายด้วยใจและคุณนายก็เชื่อว่าทุกที่ที่พี่ป๋อไปขายเขาก็น่าจะดูแบบคุณนายแบบนี้แหละ
ครับ
เราต้องซื้อมาแล้วก็มีแก๊ปในการเขาเรียกว่าทำกำไรเนาะพี่ป๋อพูดตรงๆแต่ว่าคุณนายให้ราคาทุกคันเนี่ยกล้ายืนยันได้ว่า
อืม
คุณนายให้ราคาที่แบบสมเหตุสมผลแล้วก็ เป็นราคาที่ดีในตลาดพี่ป๋อ มีคำถามที่แบบค้างคาใจคุณนายมากเลยทำไมพี่ป๋ออยากมาขายกับคุณนายอ่ะ
เรื่องการโอนมันน่าจะเคลียร์แล้วก็จบได้เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยมันผมซื้อในชื่อของเด็กใช่ไหมฮะผมก็อยากจะล้างชื่อออกไปแล้วทุกอย่างก็ควรจะกลับมาเป็นชื่อผมนอกจากเรื่องของโอนแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบพี่ตรงที่ว่าในคลิปพี่เป็นคนที่ชัดเจนราคาซื้อมาขายไปเหตุผลที่แท้จริงคืออะไรพี่บอกหมดราคาแบบจับต้องได้จริงวันนี้ผมชอบ
ครับ โอ้ยขอบคุณมากค่ะพี่ป๋อขอบคุณมากนะคะเพราะว่าจริงๆเนี่ยเป็นเรื่องที่คุณนายให้ความสำคัญเลยพี่ป๋อเนาะว่าอะไรก็แล้วแต่รถเนี่ยถ้าขายก็ต้องโอน
ครับผม ครับ อืมครับ
เนาะไม่ใช่เป็นชื่อพี่ป๋อหรือชื่อเด็ก
ครับ
พอเป็นอย่างนี้แล้วมันก็ค้างกันอยู่นี่พูดไปพูดมาเนี่ยเหมือนพี่ป๋อจะตัดบัวไม่เหลือใย
明けてゆく空も暮れてゆく。
จะขายแล้วเนี่ยก็ต้องโอนชื่อไปเลยอันนี้ดีพี่ป๋อคิดถูกแล้วต้องบอกก่อนนะว่าคุณนายซื้อรถทุกคันเนี่ยคุณนายโอนเข้าชื่อ
ครับ
CarX 100% ดังนั้นเนี่ยชื่อเนี่ยจะไม่ใช่เล่มโอนลอยเหมือนกับพี่ป๋อไปขายตามที่อื่นอันนี้เราไม่รู้นะที่ไหนแต่คุณนายเชื่อว่าในตลาดเนี่ย
อา
99% ไม่โอนเขาจะถือชุดโอนลอย
อืม
นะคะแต่ว่า CarX ของเรานะคะรถทุกคันเนี่ยโอนทุกคันคุณนายยอมมีต้นทุนเพิ่มขึ้นเพื่อความสบายใจทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขาย
ครับ อืม อืม
ผู้ซื้อนะคะก็ได้ซื้อรถที่แบบมั่นใจว่ารถเนี่ยโอนแล้วแล้วก็ซื้อจาก
ครับ
CarX 100% ผู้ขายเนี่ยก็สบายใจเอารถมาขายคุณนายคุณนายก็โอนเปลี่ยนกรรมสิทธิ์
อืม
100% โอเคพี่ป๋องั้นเรากลับมาที่ราคาพี่ป๋อที่ป๋อมีความคาดหวังไว้
ครับ
120,000 พี่ป๋อถ้าไม่ถึงพี่ป๋อไม่ว่ากันนะ
พี่ให้ผมเท่าไหร่ครับ
จริงๆรุ่นนี้นะคุณนายบอกเลยว่าราคาเนี่ยคุณนายคิดว่าในตลาดนะให้พี่ป๋อเนี่ยนะ 60,000 70,000 อยู่ตรงนี้เลย เพราะว่าราคาที่พี่ป๋อบอกเนี่ยคือราคาขายในตลาด 120,000 พี่ป๋ออย่าเพิ่งช้ำใจนะพี่ป๋อซื้อมา 275,000 ถ้าวันนี้จะหายไป 200,000 กับรถ7 ปีเท่ากับพี่ป๋อหายไปกับค่าเสื่อมปีละ 30,000 ค่าเสื่อมปีละ
อืม
30,000 หารเป็นเดือนเท่ากับพี่ป๋อหายไปเดือนละ 5,000 คิดอย่างนี้พี่ป๋อสบายใจและที่สำคัญได้ใจเด็ก ถูกไหมเสียเดือนละ 5,000 แต่เด็กได้ใช้พี่ป๋อคิดทันคุณนายไหม
อันนี้ดี
ยอดดีเลิศเด็ดขาดอันดับหนึ่งศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์ที่สุด
ที่บอกว่า6 ถึง 7 หมื่นใช่ไหมครับแสดงว่าถ้าเกิดผม70,000ได้ผม75,000ได้ไหมฮะอย่างนี้
นั่น 75,000 ถ้าคุณนายไปเก็บเนาะเก็บสีรอบล่าง 15,000 เปลี่ยนยางตีว่า 5,000 20,000 นะคะเก็บภายในเอาแบบนี้แล้วกันคุณนายก็พูดไปแล้วเนาะ ว่า6 หรือ 70,000 เอาแบบดีที่สุด 70,000 พี่ป๋อพอไหวไหมอย่าขอคุณนายเพิ่มเลยจริงๆเพราะว่าไม่ใช่แล้วพี่ป๋อไม่ดีนะแล้วพี่ป๋ออะ body อะไรเนี่ยอย่างที่คุณนายบอกนะแต่ว่ามันต้องเก็บงานจริงๆแล้วถ้าพี่ป๋อไม่ได้ใช้แล้วคุณนายก็ไม่อยากให้ป๋อไปจอดไว้อะไปจอดไว้ยางก็เสื่อมสีก็ซีดแบบที่พี่ป๋อเห็น
ในเมื่อพี่เป็นคนที่ตรง ผมก็จะตรงกับพี่เช่นกัน 70,000 ผมรับได้นะครับแต่ผมขอดูกับรถอีกคันหนึ่งที่ผมกำลังจะซื้อด้วย
พี่ป๋อจะดูรถของคุณนายไปด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
ว้าวไม่ขายอย่างเดียวเนาะ
ไม่ขายครับ
อ๋อตอนแรกคิดว่าพี่ป๋อจะไปออกป้ายแดง
มาไม่ครับ
อ๋ออยากออกยูทแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเค งั้นเราจบกันไปก่อนนะคะกับ Nissan Almera นะคะตัวนี้เป็นตัว 1.2V นะคะเป็นตัว multifunction ข้างเดียวอย่างที่พี่ป๋อบอกแต่ว่าพี่ป๋อเนี่ยไปเติมตัวเนนะคะตัวเติม Android นะคะสามารถดูเนได้
แน่นอน ครับมีกล้องข้างหลังให้
เนาะแล้วก็ใส่เบาะหนัง
ครับ
นะคะมาแล้วโอเคงั้นเราจบคันนี้ 70,000 ก่อนแต่ว่าระหว่างนี้เดี๋ยวคุณนายพาไปดูพี่ป๋อมีคันไหนที่อยากได้พิเศษไหม
เป็นรถที่สปอร์ตนะครับโฉบเฉี่ยวแล้วก็กำลังเครื่องเหลือๆนะฮะแล้วก็ดูแล้วเหมาะกับตัวเองไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปครับ
งั้นอย่างนี้พี่ป๋อเดี๋ยวคุณนายพาไปพี่รัฐพาไป
ครับ นะครับ
พี่ป๋อค่อยๆเดินดู
ครับผม
นะคะหลังจากพาพี่ป๋อเรานะคะไปดูรถนะทั่วโชว์รูมนะคะสุดท้ายพี่ป๋อเลือกคันนี้
ครับ
แล้วคันนี้นะคะเพื่อนๆเอาอีกแล้วอยู่ในโซนปรับสภาพนะแล้วเลื่อนรถไหมพี่ป๋อเนี่ยมาแบบอย่างนี้เลยเป็นลำดับ5ที่รอปรับสภาพถามก่อนทำไมต้องเลือกคันนี้ทั้งที่แบบทั้งแผงเนี่ยพร้อมขายแล้วไปเลือกคันที่รอปรับสภาพ
คือจริงๆอ่ะรถมันสวยทุกคัน แต่ผมอ่ะรถเมื่อกี้นะที่เอามาให้ดูใช่ไหมฮะบอกตรงว่าเข็ดแล้วกับการที่บอกว่ารถเดิมๆใช่ไหมครับแต่สุดท้ายเนี่ยเดิมๆเนี่ยเราดูไม่เป็นแล้วผมไม่อยากจะเสี่ยงกับเรื่องพวกนี้อีกแล้วผมก็เลยแบบเดินไปดูปรับตัวปรับสภาพว่าเอ้ยรถที่มันยังไม่ผ่านการทำมาเลยอ่ะหรือปรับขัดสีฉวีบรรณมาเนี่ยมันดีจริงๆหรือเปล่า
อ๋อ
ก็เลยแบบเฮ้ยเจอคันนี้รู้สึกว่าสวยเดิมๆใช้ได้ถูกใจ
รอบนี้พี่ป๋อซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์
จากนั้นครับ
จัดไฟแนนซ์
ครับ
อ๋อแต่ว่าคันนี้จริงๆถ้าเกิดว่าแบบไม่ดูการเลอะนะพี่ป๋อสีมันก็เต็มอยู่แต่ว่ารอเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรอเช็ค210จุด
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งพี่ป๋อดูอะไรบ้างอะซื้อรถคันหนึ่งพี่ป๋อดูอะไรบ้าง
เมื่อกี้ ผมดูก่อนเลยว่าเบาะข้างในช้ำไหมแล้วก็สะอาดสะอ้านไหมนะครับแล้วก็เปิดเครื่องดูเนี่ยพวกแบบว่าหัวน็อตขันหรือเปล่า
นั่นแสดงว่าเป็น
อย่างเงี้ย
FC ตัวจริงดูหัวน็อตขันไม่ขันด้วย
ใช่ ใช่ครับดูล้อแม็กเป็นรองเป็นรอยไหมแต่คันนี้ล้อแม็กไม่เป็นรอยเลยกริปเลยนะฮะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย คันนี้สวยถูกใจ แล้วดูสปอร์ต
แล้วก็ดูแบบเหมาะกับพี่ป๋อเนาะตัวนี้เป็น
ครับ
Mazda 3 2.0S ตัวสปอร์ต
ครับ
แล้วไมล์น้อยมากอะพี่ป๋อหายจากรถเก่าพี่ป๋อไป 200,000 กว่าคันนี้ไมล์แค่ 69,000 ถูกใจเนาะ
ชอบเลยถูกใจเพราะว่า
แล้วเป็นรถมือเดียวด้วย
พี่เปิดเท่าไหร่ครับ
จริงๆพี่บอกเลยถ้าเกิดว่าปรับสภาพเสร็จแล้วพี่จะตั้งอยู่ 609,000 คันนี้ถ้าพี่ป๋อชอบพี่ดูราคาพิเศษให้สวยเลยแหละพี่ป๋อคันนี้สวยจริง
ครับ แค่ล้างก็น่าจะใช้ได้แล้วมั้งครับ
แต่ว่าคุณนายจะสปาให้พี่ป๋อไม่ต้องกังวล
ครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยปุ๊บคุณนายก็จะสปาทำความสะอาดให้เนาะเหมือนกับว่าพี่ป๋อได้รถใหม่ถ้าราคาตัวนี้ถ้าพี่ป๋อโอเคแล้วเดี๋ยวเราทำสัญญากันได้เลยนะคะ
ครับ
ก็รถเก่าพี่ป๋อเราก็จบไปแล้วเนาะที่ราคา 70,000 แล้วคันนี้ 609,000 พี่ป๋อโอเคนะ
ลงอีกสักนิดได้ไหมครับ
นี่ตายแล้วดูเหมือนใจดีลงอีกสักนิดพี่ป๋องั้นเอาไปน้ำมันเต็มถังฉายาคุณนายแจกน้ำมันเต็มถัง
ขอพรมกระดุมด้วยได้ไหมครับ
อันนี้ให้อยู่แล้วพี่ป๋อไม่ต้องขอรถทุกคันมาพร้อมพรมกระดุมจัดเต็ม
แล้วประกัน5 ปี 50,000 โลได้ไหมพี่อันนี้
อันนี้ทุกคันอยู่แล้วพี่ป๋อ 609,000 พี่ป๋ออยากจะต่อนิดหน่อยพี่ป๋อคือต่อเท่าไหร่
ถ้าเป็นไปได้ครับสัก589มา
พี่ป๋อต่อ 20,000 เลยเหรอพี่ให้คุณนายมีกำไรมั่งพี่ป๋อเอาอย่างนี้กันเลขสวยๆ
ครับ
ก้าวหน้าก้าวหลัง599
ถ้า599ผมขอเดี๋ยวได้ไหม ผมขอน้ำมัน 5,000 ได้ไหม
น้ำมันเต็มถังแล้วนะเต็มถังแล้วต้องมีประมาณ 1,800 ถึง 2,000 รุ่นนี้
เนี่ยผมได้เพิ่มอีก 3,000 เป็นค่าน้ำมันจากพันกว่าปลายเป็น 5,000 ใช่ไหมครับ
อย่างนี้แล้วกันช่วยพี่ป๋อกันเพราะว่าจริงๆเข้าใจพี่ป๋อแล้วพี่ป๋อคนคุยง่ายมากนะเห็นบุคลิกอย่างเงี้ยคุยง่ายมากอย่างนี้พี่ป๋อขอมา589ให้พี่ป๋อดีกว่าพลิกคดีดีกว่าเพราะว่าจริงๆสงสารพี่ป๋อจริงๆเมื่อกี้พี่ป๋อก็เล่าเนาะว่าอยากจะขายคันนั้นเพราะว่าคันนั้นจริงๆเราก็มีค้างไฟแนนซ์อยู่ใช่ไหมก็อย่างนี้แล้วกันพี่ป๋อเอาง่ายๆให้พี่ป๋อไป589เพราะว่าพี่ป๋อขอน้ำมันมา 5,000 มันต่างกันแค่ 5,000 ให้พี่ป๋อแล้วกันงั้นคันนี้นะพี่ป๋อเราก็จบกัน589ให้พี่ป๋อแล้วกัน
ครับ
แล้วก็น้ำมันเต็มถังเข้าใจว่าทุกคนลุ้นแล้วแต่มีภาระก็คุณนายเหลือมากเหลือน้อยก็ยังเหลือก็แบ่งให้พี่ป๋อบ้างไม่งั้นพี่ป๋อเขาต้องควักเงินสด
ครับ ครับ
ไปปิดคันนู้นอีกเนาะพี่ป๋อเนาะเมื่อกี้หลังกล้องเราก็เช็คเครดิตพี่ป๋อแล้วเครดิตดีมากนะคะก็เดี๋ยวร้านทำความสะอาดเสร็จวันไหนแล้วแจ้งพี่ป๋อเดี๋ยววันนี้พี่ป๋อก็ทำจองล็อกรถไว้ให้คุณนายนิดนึง
ครับ ได้ครับได้เลยครับก็ตอนนี้ครับหลังจากที่คันเก่าก็เด็กคนเก่าใช่ไหมครับคันใหม่เด็กคนใหม่ผมก็พร้อมแล้วนะฮะผมก็ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ
นะคะ นั่นพี่ป๋อที่วนเวียนอยู่แต่เรื่องของเด็กนะพี่ โอ้ตายแล้วตายแล้วโอเค
เฮ้ยคุณนาย FC เยอะนิดนึงก็คาดหวังนิดนึงแล้วกันฮะ
แน่ใจนะมาโฆษณาผ่านช่องคุณนายเนี่ยโอเคไม่เป็นไรนะคะสนุกกันขำๆนะคะงั้นสำหรับวันนี้เราก็จบกันไปกับ
ครับ
Nissan Almera 1.2V เนาะจบไปที่
ครับ
70,000 นะคะแล้วก็มาแลกกับคันนี้ Mazda 3 นะคะ 2.0S ตัวสปอร์ตปี 2020 ไมล์น้อยมากแค่ 59,000นะคะพี่ป๋อดูอย่างเงี้ยไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยววันออกเนี่ยรถจะสวยมากๆงั้นเราก็จบกันตามนี้ก็คือคันนี้ 589,000นะพี่ป๋อเนาะโอเคงั้นพี่ป๋ออยากจะฝากอะไรกับ FC คุณนายหน่อยไหม
ใครที่ดูรถมือสองอยู่เนาะอย่างที่ได้ยินไปก็ในเรื่องของความมั่นใจนะครับเรื่องของสภาพรถก็ดีความซื่อสัตย์เนาะการตรงปกอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณนายให้ผมมาตลอดแล้วก็มันให้ความมั่นใจกับผมด้วยก็คิดว่า ซื้อรถทั้งทีอ่ะอย่าไปเสี่ยงกับความไม่รู้เลยดีกว่ามาหาคนที่เขารู้จริงๆแล้วคุณจะได้รถที่คุณถูกใจครับ
โอ้โห คอสเพย์เราเป็นไงล่ะขอบคุณพี่ป๋อมากนะคะรีวิวคุณนายซะแบบร้องไห้เลยนะคะงั้นสำหรับวันนี้พี่ป๋อเราลาแฟนๆกันเนาะสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะก็ฝากกดเนาะกดไลค์กดแชร์นะคะ
ขอบคุณ ได้
Subscribe ให้คุณนายด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปงั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ป๋อมากๆเลยนะคะที่มาไกลมากๆเลยงั้นวันนี้เราลาแฟนๆก่อนเนาะพี่ป๋อเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเช่นกันครับคุณนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ